ก็อยากจะบอกสั้นๆว่าตรงนี้ถ้าไม่จองไม่ให้เข้าเด็ดขาดหลายท่านนั่งรถมาตั้งไกลขับรถมาตั้งไกลหลายร้อยกิโลแล้วมาจอดอยู่หน้าประตูผมก็ไม่ให้เข้าเพราะคอนเซปต์เราต้องจองเท่านั้นไม่ให้ใคร walk in ประเด็นก็คือการจองเราจะรู้ที่มาของแขกเราเราจะได้ดูแลหัวใจที่เขาอุตส่าห์ จองมาพักมาผ่อนเนี่ย ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านต้นไม้ร้อยหวันนอนฟังสายน้ำอำเภอป่าพยอม จังหวัดพัทลุงเป็นชุมชนต้นน้ำเล็กๆของเทือกเขาบรรทัดคอนเซปต์ของที่นี่คือสงบเงียบ เรียบง่าย ดิบๆ ที่นี่เราไม่รู้จักคำว่า High และ Low Season ราคาเดียวทั้งปีทั้งชาติ อย่าไปทำขยายสังคมอีกเลยเดี๋ยวนี้มันอยู่ใน Google หมดแล้วป้ายละใหญ่ไม่ใช่ประเด็นความจริงอยู่ข้างใน 23 24 องศาทั้งปีท้าเลยว่ามันเป็นแบบนี้พอ4 ทุ่มไอน้ำขึ้นแล้วมันเป็นธรรมชาติของที่นี่แล้วไปเอาอากาศปลอมมาใส่ทำไม ฟาดผมไม่รู้จักเบรกฟาดอะไรมีแฮมมีไข่ดาวอะไรมันเพราะบรรพบุรุษเราไม่ได้กินเรื่องแบบนั้นมันต้องอยู่ในนี้มันต้องเป็น local food
ยำก้องรอยวันเลยคือมันมีปักตุบยางที่ในนี้นะปักปืนบานทั้งหมดเลยลูกซึ่งเรามายำรวมกันทั้งหมดเลยก็มีดอกดาล่ามีตามาดวันนี้เรามีโลแก้วด้วยปักโลแก้วเป็นปักปืนบานของที่นี้ลูก
10 กว่าปีเราทำโรงเรียนเล็กๆในป่าลึกสอนเด็กฟรีตอนที่ทำโรงเรียนต้องยอมรับว่าเราไม่ได้ของงบประมาณจากใครเราถึงขั้นว่ากรีดยางรับจ้างก็เคยมีเพื่อให้เด็กมีอาหารกินสุดท้ายเราก็หมดไอ้กำลังที่เรามีคำตอบสุดท้ายเอ้ยมันต้องกลับมาจัดการตัวเองแล้วล่ะ แล้วบังเอิญว่าก็มีโอกาสได้เดินทางมาบ้างว่าเอ้ยจริงๆแล้วบ้านเราก็มีศักยภาพที่จะทำการทำคำว่าท่องเที่ยวหรือการทำที่พักผ่อนอย่างบ้านต้นไม้ร้อยหวันก็เป็นหนึ่งในความรับผิดชอบต่อสังคมโดยเฉพาะสังคมบ้านเกิด เริ่มต้นเนี่ยเราเริ่มจากซื้อตะปูคราวละ1 กิโลเราก้มหน้าก้มตาทำมันอย่างพี่นงแม่บ้านก็ เขาก่ออิฐผมกวนปูน เราทำใช้ตัวเองให้มากที่สุด ปีกว่ากว่าจะเสร็จเพราะว่าก็อย่างที่รู้กันมันค่อยๆไปแต่ถ้าผมเริ่มจากเอาที่ตรงเนี้ย ไปเข้าแบงก์ ไปขอกู้เนี่ย ก็ไม่น่าจะเกิน3 เดือนก็เสร็จตุ้มตุ้มตุ้มตั้มแต่ถามว่าหลังจากเสร็จเกิดอะไรดอกเบี้ยหนี้ไอ้ลูกเราที่โตขึ้นมาทุกวันล่ะก็กลายเป็นต้องมารับช่วงหนี้อีก ซึ่งไม่ใช่เป้าหมายและวิธีการของเรา สิ่งที่เราได้มากกว่าอื่นใดก็คือแขกมาแล้วมาอีกพาครอบครัวพ่อแม่เด็กน้อยมาให้เราได้ดูแลนี่คือสิ่งที่เราชี้วัดว่าเฮ้ยมันเดินถูกทางความเชยความดิบเนี่ย มันกลายเป็นความสนุกความสุขที่เราได้ทำมีแขกผมเยอะแยะมากมายไปอุดหนุน อ่านทำมือสินค้าใหญ่ๆป้าๆแล้วได้ซื้อตรงขายตรงกันเนี่ยโอ้ยเราก็รู้สึกว่า จริงอยู่เม็ดเงินมันอาจจะไม่มากมายแต่ความสุขของยายป้าเหล่านั้นเขาได้มีส่วนได้ไปกับสิ่งที่เราทำ ไอ้กว่าสายน้ำมันจะไหลอยู่แบบนี้ทั้งปีได้มันผ่านการต่อสู้มานะมันผ่านการ คัดค้านสัมปทานป่าขนาดใหญ่ของบรรพบุรุษเราฉะนั้นต้นไม้ใหญ่น้อยที่มันยืนอยู่ได้เนี่ยมันมีที่มา ไปช่วยกันหอมไปช่วยกันโอบกอดเหมือนกับเป็นการให้กำลังใจแผ่นดินบ้านเกิดเราไม่ต้องรอเวลาให้เกษียณ ไม่ต้องรอมีตังเก็บเยอะๆ เพราะการที่ได้ตังเก็บเยอะๆบางทีก็มาจากความทุกข์ สำคัญอย่าไปเริ่มที่บ้านเกิดด้วยการเป็นหนี้ อย่าไม่งั้นเราจะติดกับความสุขติดกับความทุกข์